They benefit from games. มันไม่จบไม่ง่ายย้อนเวลา ย้อนไปให้ไกลไกลกว่านี้ ดินแดนที่ถูก Welcome to in Minecraft Forgotten Mid LeePungg สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะในเกม Minecraft Forgotten เรามาต่อกันเลยครับ <laughs> ทำไมทำไมมันต้องมาตอนมืดตลอดด้วยเนี่ยนี่ไก่แจ้ไก่แจ้ไก่แจ้ฮัลโหล แจ้ จะได้ครับ ไก่แจ้ แจ้แจ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะแจ้เฮ้ยแป๊บนึงนะเฮ้ยแจ้เป็นไรไหมแจ้อยู่ไหน แจ้ แจ้ไหม แจ้ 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 แจ้เฮ็ดหยังตรงนี้อะ แจ้
ครับเจ้านาย กลับเถอะ โอ้ โหพระเจ้า
หาเรื่องเข้าสมองแล้วเป็นไงเล่าไอ้เจ้าแจ้เอ้ยแจ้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 สักครู่คุณผู้ชมเอ้ยคุณผู้ชมเราปล่อยไว้อย่างนี้แย่เลยฮะเดี๋ยวขึ้นไปเอาเมล็ดพันธุ์ก่อนครับไม่งั้นแย่แน่นอนเอาละโอ้โชคดีที่เรายังมีเมล็ดพันธุ์เหลืออันสุดท้ายอยู่ตอนนี้เราสามารถเกลี้ยกล่อมเจ้าแจ้ กลับมาบ้านได้แล้ว แจ้ มานี่เลย มานี่เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแจ้ไม่ต้องกลับมานะวันนี้นอนอยู่ข้างนอกนะ อยู่ไหนละ โอ้ยมันอยู่ในช่องแคบด้วย ทำไงดีทีนี้กำแล้วคุณผู้ชมเอ้ย แจ้แจ้แจ้
แซ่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 แจ้
จะมาหาเพื่อนสีเขียวว่าทำไมแล้วแจ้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  เฮ้อตัวนี้มันเห็นเว้ย ตัวนี้มันเห็นเว้ยเฮ้ยมันเห็นเว้ยมันเห็นเว้ยเออแจ้มาเร็วเร็วเร็ว
เจ้านาย ผมรู้ผมรู้แล้วว่าเจ้านายต้องมาช่วยผม
ไม่ต้องมาพูดสำเนียงแบบนี้เลยแกออกไปข้างนอกขึ้นมา
ครับ
ขึ้นมาเร็ว
ใจเย็นๆสิครับมันติดนะ นี่โอ้ย ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมขึ้นที่นี่ต้องสปินไล่ลาวด้วยผมไม่เข้าใจเลยจริงๆ
เร็วๆเถอะนะ ขึ้นมาแล้วสิ แล้วอีกคนอีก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 เออแจ๊ะ อ๋อตกใจ
เจ้านายครับจำเจ้าสองตัวนี้ด้านหลังได้ไหมครับ ที่ตัวหนึ่งชื่อว่ากอครับผมคิดชื่ออีกตัวหนึ่งได้แล้วครับ
เอาชื่ออะไร
ชื่อล่ำครับ ทั้งสองตัวนี้รวมกันก็เป็นกอล่ำครับ
ไม่เอาแจ้
ครับ
อยากดำดินมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่อยากครับ
ขึ้นมาเร็วๆสิ ฉันผิดเองแหละที่ให้แกอยู่ด้านล่างนะแจ้
ครับ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับตราบใดที่ท่านยังมีอาหารที่ผมชอบอยู่ ผมก็ต้องตามท่านมาอยู่แล้วล่ะครับนะ My favorite food เลย today นะเนี่ยนะ
เออแต่ว่าไปเสียงแกแปลกๆนะ
แปลกยังไงล่ะครับ
เออไม่แปลกแล้วขึ้นมาเหอะฉันพลาดเองแหละที่ให้แกอยู่ด้านล่างนะ เฮ้ยก่อนอื่นเราทำประตูด้านล่างก่อนนะครับเพื่อกันไม่ให้ไก่แจ้หนีไปไหนอีก เอาละ เสียงซอมบี้มันก็เฮ้ยอย่างนั้นแหละ โอเคเราทำประตูตรงนี้เพื่อไม่ให้ไก่แจ้หนีไปไหนแล้วนะครับคุณผู้ชม เอาละ <laughs> กำเออ โอ้ย เอาใหม่ทุบใหม่นี่เจ้าไก่แจ้มีคนมาถามถึงแกด้วยว่าพี่สาวแกหน้าตาเป็นยังไง
แล้วท่านเห็นผมเป็นยังไงล่ะครับ
ก็เห็นเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อก็พี่สาวผมก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
นี่กวนใช่ไหม
ไม่ได้กวนนะครับ
ทำไมวันนี้แกเอาหน้าไปมุดตรงนั้นครับแจ้ครับ
คือช่วงนี้ผมขาดอากาศ
ฮะ เออโอ้โหรู้สึกอือหือเออฮะอ่ะอ่ะอ่ะเอา โอ้ สงสัยแกนี่คงจะเป็นแม่พันธุ์นะแจ้
แม่พันธุ์ยังไงล่ะครับ
ก็ดูสิทั้งกอทั้งล่ำแกเนี่ยตามแกนี่โหยังก็ครอบครัวกันเลย
เอาก็แง่แล้วครับผมเป็นไก่นี่นา
โอเคเช้าละหมดการ conversation กับแกแล้วแจ้
เฮ้ยเจ้านายจะทิ้งผมไปแล้วล่ะครับ
ไม่ทิ้งหรอกนะฉันก็อยู่แถวนี้แหละเอานะฉันก็ต้องออกไปดูข้างนอกบ้างแหละว่ามันโตไปยังไงอะไรยังไงบ้างนะแจ้นะไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันมีแกอยู่คนเดียวนะ
เจ้านายพูดแล้วนะครับห้ามคืนคำนะ
คืนก็ได้
อ้าว
โอเคครับเราออกมาสู่โลกอันกว้างใหญ่แล้ว อ่าและมันก็ยังไม่โตเหมือนเดิม อ่าละคุณผู้ชมผมปลูกไว้แค่นี้ เอ้ยเดี๋ยวอ้าวงานเข้าแล้ว โอ้โหงานเข้าแล้วผมเอาทั้งหมดไปปลูกมาเลยแล้วเอาตัวอุ้ย <laughs> แจ้
ครับ
น่าแสดงแจ้เป็นตัวขวาเอ้าเฮ้ย แจ้
ครับเพราะเนี่ยผมขยับหัวอยู่ครับคนที่ขยับหัว
อ๋อนี่คือแกนี่เองแกตัวขวานะแล้วโอ้โหรู้สึกว่าน้องล่ำนี่ยังไม่โตแล้วนะ
อ๋อเข้ามาช้าไปครับถ้าเป็นน้องกอน้องกอก็จะโตก่อนครับ
ฉันจะทำประตูอีกชั้นเพื่อกันพวกนายนะก่อนอื่นเลยเออฉันก็จะเรามีหลายเรื่องเลยแจ้ที่เราต้องไปจัดการกัน
เรื่องอะไรบ้างล่ะครับสินสอดของเราล่ะครับ
เอ้ยนี่ยังไม่จบใช่ไหมแจ้
โทษทีครับ
โอเคเรามีอันนี้มาแล้วนะขนมปังภาษาอังกฤษว่าอะไร
เบรดครับ
แล้วถ้า bed ล่ะ
เตียงครับ
เออฉลาดฉลาดเอ่อครั้งต่อไปแกต้องถามฉันบ้างนะว่าแปลว่าอะไร
อ่าตอนนี้เลยได้ไหมครับ
อ่าได้ได้ได้
Courage แปลว่าอะไรล่ะครับ
อ๋อ courage เจ้าหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่เฮ้ยเรื่องนี้ดูบ่อยการ์ตูน network ดูทุกวันเลยอะเออ
ผิดครับ
อ้าวแล้วแปลว่าอะไร
แปลว่ากล้าครับ
Courage แปลว่ากล้างั้นเหรออ๋อมีหน้าล่ะในแต่ละตอนของ Courage นี่ Courage ต้องมีความกล้าที่จะไปปราบเอ่อเรื่องลี้ลับต่างๆมากมายอ๋อ courage แปลว่ากล้าสะกดให้ฉันฟังหน่อยสิ
อ้าว โอ้เจ้านายนี่ สะกดไม่เป็นล่ะครับก็ C O U R A G E เลยครับถูกป่ะถูกป่ะเนี่ย
เอาก็ถูกหรือเปล่าฉันจะไปรู้ไหมล่ะ
อืม
แล้วถูกไหมสรุป
มันก็ถูกครับ
เอ้ยก่อนอื่นนี่นี่เราเฮ้ยเราได้ไข่มาแล้วเฮ้ยขอบคุณมากเลยนะ <laughs> เอาล่ะคุณผู้ชมครับ เอ่อนี่คือเทคนิคของเรานะที่เราทำสืบต่อกันมาช้านาน <laughs> I heard something. Ah, you want to get in my house? No way, no way, stay, stay out. มิฉะนั้น แก will get danger, absolutely danger. ฮะฮะโดดไม่ได้เด้ฮะน้อยใจที่โอ้ยมันโดดไม่ได้แต่มันก็ระเบิดได้แล้ววะ เอาล่ะปิดอีกชั้นหนึ่งเพื่อกันโอ้โห ฮัลโหล <laughs> เออคือเอ้ย เราไม่รู้ว่ายังไงก็ผ่านก็ผ่านมาไม่ได้อยู่แล้วเอาละว่าไงจะเพื่อนยากเอ้ยเจอนี่หลบได้ไปไงล่ะเฮ้ยเจอยิงสิยิงสิอ่ะแต่โอ้ยโอ้ยไม่น่าท้ามเลยทุกครั้งที่ท้าอย่างเงี้ยโดนทุกทีเลยไม่เข้าใจเลยนะแจ้
อ๋อครับครับครับ
ไปทำไมต้องไปทำไมต้องอยากลงด้านล่างด้วย
ไม่รู้สิครับมันมีเสียงเหมือนคนเรียกให้พวกเราต้องลงไปด้านล่างตลอดเลยล่ะครับ
เสียงงั้นเหรอเป็นเสียงแบบไหนอะแจ้
ก็แนวแนวแบบว่าอ่าอ่าลงมา ลงมา มีอาหารจะให้
เสียงนั้นคงน่าขำมากเลยนะ
ไม่ไม่น่าไม่ขำนะท่านเสียงเขาออกจะน่ากลัว
ก็แกร้องออกมาซะหน้าหน้าหัวเราะจะอืมเฮ้ยโอ้ไข่มาอีกแล้วนี่นะขอบคุณมากเลยนะ
ท่านนี่ไม่ห่วงใยผมเลย
เฮ้ยแกก็จะได้มีพี่น้องมาอยู่กับแกไงเล่าถูกไหม
อืมก็ถูกอ่ะ เจ้ากอเจ้าลำก็ไม่สนใจผมเลย
ฮะข้าขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ ดูแล Forgotten Land แห่งนี้ ข้าขอประเดิมด้วยไข่สองใบ ขอกำเนิด Chicken Run อ่ะอ่ะอ่ะเฮ้ยอ๋อ อุ้ย ไข่หนึ่งใบตั้งอยู่บนโต๊ะแตกดังโป๊ะมีไข่หลายฟองไข่หลายฟองตั้งอยู่บนโต๊ะแตกดังโป๊ะมันกระจายสี่ตัว
เฮ้ย ผมมีไข่สองใบแต่ผมปาขึ้นไปแล้วไก่ไก่มันกำเนิดมาสี่ตัวครับคุณผู้ชม
Why? This is a power. I can't believe it. เออพวกแกจะชื่อว่าอะไรดีเนี่ยสี่ตัวด้วยเหรอมันเกิดได้ไงครับโอ้โหคือแบบโอ้โหงงมากเออลืมไปนี่ดินแดน Forgotten Land อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้ามี ไข่ไข่มันเกี่ยวไหมนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ก่อนอยู่ก่อน เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่อภินิหารมาก ซึ่งมันก็ มันเป็นสิ่งที่เราให้เราได้เรียนรู้เออเออคือคือคือเอางี้อ่าพวกแกเนี่ยสี่ตัวใช่ไหมถามหน่อยแกชอบชื่ออะไร
อืมผมเหรอครับ ผมชอบชื่อปิกาจู
เฮ้ยวันนี้เป็นอะไรเนี่ย วันอภิเมนิอามิอามิอภินิหารเออ เออ impossible ตื้อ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 โอ้โหแกนี่ก็ immortal จังเลยนะ อยู่ใต้ต้นไม้คิดว่าจะเก่งเหรอโถ่ รอให้เลือดความหิวเราเต็มก่อนเถอะ มีเรื่องคุยกันแน่เอ้ยอย่าออกไปลูกชื่อจันทร์อังคารพุธพฤหัสแล้วกันนะ โอเคนะจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะ โอเคนะ จันทร์นี่จันทร์อังคารพุธ พฤหัส
ผมถามอะไรหน่อยครับ
ใครถามอะ
ผมครับ
ใครจันทร์เหรอ
เปล่า
อังคารเหรอ
เปล่า
พุธเหรอ
เปล่า
พฤหัสเหรอ
ครับ
เสียงเหมือนกันเลยอะ
ถ้าเกิดว่าใครเกิดวันศุกร์นี้จะเป็นชื่อว่าดาวพระศุกร์หรือเปล่าครับ
พูดมาอย่างนี้รู้อายุเลยนะ
ขอโทษครับ
เออมันน่าจะมีตั้งจ่าฝูงนะฮะเออผมยังตั้งจ่าฝูงไม่ได้ผมยังไม่มี achievement อะไรมากมายนี่แก
ครับ
ฉันมีอะไรจะบอก
อะไรล่ะครับ
คือ ไก่ที่ไข่ออกมาเนี่ยมันเกิดสี่ตัวว่ะแจ้
อ๋อ impossible
ใช่ฉันก็ว่างั้นแหละเออคือเอางี้บ้านลีพุงเลี้ยงไก่แล้ววันนี้ <laughs> เอออยู่อย่างนั้นแหละฉันถามมันแกชอบอะไรกับประตูหรือเปล่าแจ้
ก็อย่างที่ผมบอกละครับเจ้านายผมได้ยินเสียงว่าลงมาลงมาอยู่นั่นแหละครับตราบใดที่เจ้านายยังไม่เคลียร์ด้านล่างผมก็ไปไหนไม่ได้หรอกครับ
แกไปไหนไม่ได้เพราะมีประตูอยู่นี่แหละ โถ่เอ้ยเอาล่ะคุณผู้ชมครับครั้งนี้จะเป็นครั้งที่เออเราจะ เนี่ยนะ เพื่อ ตรงนี้ปิดก่อนอ่า ตรงนี้มันอันตราย dangerous มาก เพราะฉะนั้นผมก็จะป้องกันที่นี่อีกระดับหนึ่งนะฮะ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันชอบสปินลงมาด้านล่างเราก็ไม่รู้จะทำไงดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดอ้าวลงมาได้แล้วไปสีลงไปสี ไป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  โอเคผมจะให้กำเนิด พระศุกร์เฮ้ยผมจะให้กำเนิดไก่ที่ชื่อว่า สุกนะครับ With the power of the nature I give you the born of soul.
พ่อ
ไปเข้าไปเลยมันอย่ามาเรียกไปอย่ามาเรียกฉันว่าพ่อ <laughs> เขาก่อนคนที่เรียกฉันว่าพ่อตายจากฉันไปนานแล้ว แกไม่รู้หรอกว่า ความหลังของแกก็ยังไม่ไปอยู่ มันทรมานนะครับคุณผู้ชม คือเราต้องอยู่วนเวียนแบบนี้ มันเหมือนแบบกรรมลิขิตเอ้ยกรรมลิขิตนะครับเราทำคลิปขึ้นมาเพื่อที่จะเอ่อมาคุยกับไก่แจ้โดยตรงเลยเหรอฮะไม่ใช่หรอกนะ ก็ไก่แจ้เขาอยากคุยด้วยก็คุยกับเขาหน่อยฮะระหว่างตอนมืดแต่ตอนนี้มันก็มืดมานานมันก็มืดมาหลายวันแล้วมืดมาหลาย part แล้ว เพื่อไม่เสียเวลา ฮะคราวนี้แหละผมพร้อมจะลุยแล้วมานานแล้วนี่แหละครับจะเป็นวันที่ได้รู้ได้รู้เลยนี่ได้รู้เลยเอ้าพันพื้นราวนี่เอาละครับอ่าลงไป อ้าวโอ้ยไข่แตก แต่มัน impossible มากเลยที่ให้กำเนิดไข่แบบนั้นได้ ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าเราจะสามารถได้ขนาดนี้ แล้วมันก็ลงมาเรื่อยๆคุณผู้ชมฮะเราจะลง dungeon กันแล้ว dungeon ขนาดหย่อมนะฮะยังไม่ขนาดใหญ่นะฮะเอาย่อมๆไปก่อน โอเค Let the hunt begin เราจะใช้จิตสัมผัสนะครับ เรียกวิญญาณสปิริตแห่งนี้และมันก็โผล่มา และนี่คือบทเรียนอันยิ่งใหญ่ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ออกไปนะ creeper บ้า เพราะฉันไม่กลัว ปล่อยให้เขาระเบิดไป ขอกอดหน่อยได้ไหมไม่ให้กอดหรอกนะพระเจ้ามีคนถามว่าช่วงนี้ลุงพีติดอะไรหรือเปล่า ฮะ คุณผู้ชมก็รู้อยู่แล้วนี่ผมต้องสู้ในความมืดใช่ไหมเนี่ย ผมถามตรงๆเถอะ คุณไม่เคยเหนื่อยบ้างหรือไงอะ Hello Hello my baby Hello my baby เอาไหนจาน จาน ไปหยิบน้ำแข็งแล้วถูหลังฉันสิ กลับมาเฮ้ยเฮ้ย ความจริงเริ่มเปิดเผย ทุกๆอย่างเริ่มโชว์ แถวนี้มีเห็ดหอม ได้ยินเสียงบางอย่างที่กำลังใกล้เข้ามา และนี่อาจเป็นพลังงานบางอย่าง ก็เป็นได้ คุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมมาอยู่กับผมใช่ไหมครับ เฮ้ยยังยังไม่มีอะไรฮะโทษทีครับ คือผมเป็นคนที่ ใจอ่อนเอ้ย อ่อน อะไรนะเขาเรียกขวัญอ่อนครับเออผมขวัญอ่อน ปกติมีคนบอกว่าลุงพีเล่นเกมนู้นเกมนี้เอาแล้วเมื่อไหร่จะเล่นผมเล่นแล้วครับ ผมเล่นแล้วครับผมถ่ายแล้วด้วย ผมถ่ายแล้ว แล้วผมก็ลบมันแล้วเพราะกรี๊ดจนเสียงดังฟังไม่รู้เรื่องเลยอะไรลูกเป็นไร
เจ้านายก็รู้นะครับว่าพวกเรากลัวแมงมุมขนาดไหนอ่ะ
เอาแล้วทำไมถึงกลัวเล่าเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
จะดีเหรอครับถ้าผมเล่าแล้วเจ้านายจะกลัวไปเปล่าๆนะครับ
เฮ้ยแมงมุมฉันเจอมันนักต่อนักแล้วล่ะเรื่องของนายมันคงไม่ทำให้ฉันเป็นอะไรหรอกมั้งอ่ะลองเล่ามาสิ
เออคือกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วครับมีลูกหมูสามตัว
ว่าแต่แกเป็นไก่ไม่ใช่เหรอ
ลืมไปครับกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีลูกไก่อ่าหนึ่งตัว ชื่อว่าแจ้
เออไอ้นั้นรู้รู้
อ่าแล้ววันหนึ่งเนี่ยผมเดินเข้าไปในป่าฤาษีถามว่า
ว่า
ผมมีปีกหรือเปล่า
แล้วแกตอบว่าอะไร
เปล่า
แจ้ รีบๆเข้าเรื่องเลย
อ่าครับอ่าคือคือผมเข้าไปในป่าครับแล้วมันมีอยู่วันหนึ่งครับป่าบนสูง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 ครับ
เออแล้วไงต่อ
คือผมก็เห็นอะไรไม่รู้มีแปดขาครับตอนแรกผมไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรแต่ผมก็เดินไปเรื่อยๆสักพักเขายิงใยออกมาครับผมก็คิดว่าเขาจะจริงใจต่อผม
อ้าวแล้วเขารู้ได้ไงเขาจริงใจต่อนายแล้วแกมันเกี่ยวอะไรกับการจริงใจเนี่ยฉันงงแล้วเนี่ยอยู่กับแกนะ
ก็เขามีเยื่อใยไงครับเจ้านาย
แจ้ ฉันพาแกมาอยู่ที่นี่ทำไม
มาปั่นหัวเจ้านายเล่นไงครับ
ขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมาก ปั่นหัวเจ้านายเหรอเนี่ยคิดว่าเจ้านายเป็นอะไรเนี่ยฮะ
คนคนหนึ่ง
อืมขอบคุณ ขอบคุณ ดังเคอเชิญ
เชิญอีหลี
เชิญออกไปจากบ้านเนี่ยแหละปะโถ
ไอ้พระเจ้าเจ้านายจะไล่ผมเหรอ
ฉันไม่เคยไล่ใครออกจากบ้านเลยหรือเปล่า และนี่เป็นครั้งแรกและมันเช้าแล้วด้วย ฉันจะออกให้ออกจากบ้าน แกจะออกไหม ว่าแต่ไก่แจ้ตัวไหนแกนี่กลมกลืนมากเลยนะแจ้
เจ้านายไม่รู้หรอกว่าผมคือใครคนไหนน่ะ
ฉันรู้ ปฏิกิริยาแกเนี่ยเวลาแกเห็นของกินนี่แกจะชอบฉันมาก
เจ้านายรู้ได้ไงเนี่ยแต่เจ้านายอย่าลืมนะพวกเราเป็นไก่ชอบขนมอาหารแบบนั้นหมดทุกคนนั่นแหละ
อืมโอเคโอเคโอเคได้ได้ ได้แจ้ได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 ้เดี๋ยวรู้เลยนะ ฉันมาอยู่กับแกเนี่ยฉันเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยหรือเปล่าฮะเออลืมไปมันไม่ได้ยินฮะ ผมอยู่กับแจ้ว คือแบบ มันแบบ โอ้ why so deep ลึก deep ลึก why วารุมวารุม วารุมกับมารุมเอาล่ะอู้ลาปิดอุ้ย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 อู้อู้พระเจ้ามันแสกหน้าแล้วเฮ้อแกไม่ใช่คมแฝกหรอกโอ้ย เอาเห็ดไปกินก่อนนะเพื่อตัวใหญ่ๆจะได้มาเหยียบหัวแกไง ให้มันสว่างอุ้ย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 ปักเหรอฮะปักปักปักตรงนี้อาปักปักปักตรงนี้อาหรืออาปักปักปักตรงนี้ใช่ไหมเธอหัวใจที่ปัก Down you take that damage that is hurt right มันเจ็บเจ็บอยู่ตรงนี้โอ้มันเจ็บเจ็บอยู่ตรงนี้ใช่แล้วและมันก็เจ็บมากด้วยฮ่าแกเอ้ยแกแกมาเล่นผิดคนแล้วมาเล่นกับคนที่มีพลังวิเศษอย่างดอกไม้ที่สามารถทำให้คนกระเด็นได้งั้นเหรอ อ่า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 กลับไปเลยกลับไปเลยฮะไปฟ้องฮีโร่บายเลยไปโถ่เอ้ย
ครั้งนี้ข้าจะไม่ทนแล้ว
อุ้ยงานเข้าแล้ว
ต้องเจอดี
รีบไปดีกว่าครับคุณผู้ชม มันมาเล่นผมแล้ว วายผมพูดชื่อนี้ทีไรมันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอนเลยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันมันหลอกหลอนผมอ่ะ <laughs> ไม่รู้ทำไมอ่ะเหมือนร่างกายของผมสักอย่างนึงมันบอกว่า พูดคำนี้ออกไปทุกอย่างก็จะแย่ลงแย่ลงแน่ๆเลยอ่ะ มันเป็นลางร้ายมากเลยครับคำนี้ถ้าเกิดพูดเมื่อไหร่แล้วก็ เฮ้ยไปแล้วไม่อยู่แล้วเฮ้อฝากไว้ก่อนเถอะนะไปแล้วอ่าเกิดแล้วครับ
เจ้านาย
หืม
ก็มีคนมาหาครับ
ไหนโอ้สักครู่สักครู่นะเก็บไข่ก่อน สามใบแล้วไอ้หนู
อืม
โอเคและตอนนี้ก็ถึงเวลา อีเวนต์แล้วครับคุณผู้ชม ปับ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 และเราจะให้กำเนิดบุตรทั้งสาม และเขาคือปับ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 และมันก็ไม่เกิดมันต้องเป็นปาฏิหาริย์แน่นอนมันต้องเกิดขึ้นกับแรมสิบห้าค่ำ แล้วก็แรมสิบหกกิก มันคนละแรมแล้ว ตอนนี้ทุกอย่างไปได้ด้วยดีครับ ทุกอย่างไปได้ด้วยดีจริงๆทุกอย่างถูกเซตไว้เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งตอนนี้เองผมก็จะเก็บของไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ เอาอาหาร คือตอนนี้เราจะออกไปลาดตระเวนอีกรอบนึงครับแล้วก็กลับมาบ้าน ตอนนี้ก็จะทิ้งให้ไก่แจ้เฝ้าบ้านไว้ก่อน นะแจ้เฝ้าบ้านได้ไหม
ได้ครับเจ้านายมีปัญหาบ้านคือของรักของผมอยู่แล้ว แต่อย่างนึงคือโปรดปรานและก็วัดได้ My precious
ขอบคุณเอาละมันถึงเวลาแล้วที่เราต้องเดินทาง ทาเคชิ เพราะสถานที่แห่งนั้น เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ เรียกอย่างหนึ่งว่า wildlife ชีวิตป่าที่น่าสนใจเพลงที่เริ่มเข้าบรรยากาศในป่าไม้แห่งนี้ ผมขอมอบให้แก่เพลง เพลงนี้
ป่านกเขาคือต้นไม้ที่ยิ่งใหญ่เจ้าลิงนั้นกลับไม่มี ป่าที่อยู่บนเขา และนั่นคืออะไร เจ้านั่นคืออ้อยใช่ไหม
วันนี้แกเป็นอะไรเจ้าพี่ดูคึกเป็นพิเศษเลยแกชอบไหมล่ะฮะพูดอยู่คนเดียวน่ะ นั่นสิอุ้ย พระเจ้า Spider Pig Spider Pig That's the one that I'm looking for. Spider Pig Spider Pig please come here and talk about this. Spider Pig Here come the Spider Pig เฮ้ยตอนฉันต้องช่วยแกใช่ไหมเนี่ยนี่เพื่อนแกติดอยู่ด้านบนตั้งนานแล้วใช่ไหม ภาษาอะไรเนี่ย ไม่เข้าใจจริงๆเลยเครื่องบินก็ผ่านอีก You were sport that แล้วฉันจะช่วยเพื่อนแกยังไงเล่า ขอบคุณ ทำไม่ง่ายใช่ไหม เหมือนกับการปีนต้นไม้แล้วขึ้นไปช่วยนะ ให้ตายเถอะเราไม่มี smart moving ซะด้วยคุณผู้ชมครับวันนี้เรามีเรื่องต่างๆมากมายให้เราได้เจอกันแล้วอันนี้มันอะไรนะเนี่ย วันนี้เป็นไรนะพี่ตื่นสิใครควบคุมแกอยู่ไม่มีใครควบคุมฉันได้หรอก ฮ่าฮ่าฮ่าพี่เป็นของฉันแล้วไอ้หนูว่าฮ่าฮ่าบัวตลกเหรออืมตลก กำพีกำพีนึกสติสติพี่สติแกอย่าหักเหไปไหนสิพี่แกก็รู้นี่ว่าทางกลับบ้านแกมีอยู่ทางเดียวเท่านั้นทำไมต้นไม้คริสต์มาสมันอยู่ที่นี่ล่ะมันจะมืดแล้วครับทางกลับบ้านเราทางเดียวคือด้านหลัง นั่นคือ One Direction Baby you life up my วันนี้ที่ลุงพีดูคึกๆเป็นพิเศษเนี่ยพอดีคือจริงๆครับเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยผมไปเล่นฟิตเนสไปเล่นอะไรบางอย่างเนี่ยกลับมาเนี่ยผมว่ามันได้ผลจริงๆก็คือ คือแบบว่าไปออกกำลังกายมาแล้วมากลับมาถ่ายวิดีโอผมว่าดูมันดูคึกเออเดี๋ยวผมผมต้องกลับไปผมต้องไปเล่นฟิตเนสอ่าแบบว่าให้กระหน่ำ summer sale เลยนะฮะจะได้บอกว่าดูคึกๆคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมออกกำลังกายกันบ้างนะฮะจะได้ดูคึกๆเหมือนลุงพีนะดูคึกๆคักคัก คักคักคึกคึก เอาล่ะวันนี้ก็วันนี้เราก็มาแบก ไม่ไม่เรื่อยเปื่อยเอ้ยแจ้ แจ้ แจ้ แจ้ไม่มีทางที่จะออกมาข้างนอกแน่นอนครับ ส่วนใหญ่แจ้ที่ขัดขืนคำสั่งจะตาสีขาวพวกนี้ไม่รู้ทำไม ผมไม่รู้เหมือนกันว่าพวกที่ขัดขืนต้องต้องทำไมต้องตาสีขาวด้วย มันต้องมีอะไรบางอย่าง ที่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 ต้อง experience ได้ นะซีบูเพลนะซีบูเพลเลเปอร์ปักยองนะอันนี้ผมไม่รู้แล้วล่ะก็ โอเคครับวันนี้ลุงบีคงต้องขอตัวลาไปก่อนฮะกับเกม Minecraft Forgotten พบกันใหม่ใน part ต่อไปแล้วก็อย่าลืมนะฮะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับ Thank you so much and vielen Dank and merci bien ขอบคุณนะฮะคุณผู้ชมที่ชมจากต่างแดนไม่ว่าจะเป็นเยอรมันหรือว่าฝรั่งเศสอะไรก็แล้วแต่แต่ผมก็จะตามไปที่เยอรมันแล้วครับฝรั่งเศสเอาไว้ก่อนนะฮะเลเปอร์ปักยอง เลเววูเลเววูอ่าอาอาเบอร์ aufstehen โอ้เป็นไรวันนี้โอเคครับบ๊ายบายครับอย่าลืมนะฮะบ๊ายบายบ๊ายบายครับ